สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับการตีแผ่ภัยสุขภาพที่คุณอาจไม่เคยรู้ว่ามันเชื่อมโยงกัน เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางทีก็ท้องอืดท้องผูกบ่อยๆทำไมสิวขึ้นง่าย ผิวไม่สดใส ทั้งที่ก็ดูแลอย่างดี หรือทำไมรู้สึกอารมณ์ไม่คงที่ เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย คุณอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ แต่ถ้าผมจะบอกว่าทั้งหมดนี้อาจมีต้นตอมาจากภัยเงียบที่ซ่อนอยู่ในลำไส้ของคุณเหรอครับ ใช่เหรอครับ ในลำไส้ของเราไม่ได้มีแค่กากอาหาร แต่มันคือสมรภูมิรบของกองทัพแบคทีเรียนับล้านล้านตัว ซึ่งมีทั้งแบคทีเรียตัวดีที่เป็นเหมือนทหารเอกของเรา และแบคทีเรียตัวร้ายที่เป็นเหมือนผู้ก่อการร้าย ภัยเงียบจะเกิดขึ้นเมื่อกองทัพตัวร้ายมันมีจำนวนมากกว่าตัวดี ภาวะนี้แหละครับ คือหายนะของจริง เมื่อแบคทีเรียตัวร้ายยึดครองลำไส้ มันไม่ได้แค่ทำให้คุณท้องอืดหรือท้องเสียนะครับ แต่มันจะปล่อยสารพิษออกมาทำลายกำแพงลำไส้ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของคุณรวน และนี่คือสิ่งที่ช่อง HealthDeeStory ต้องรีบมาเตือนเลยครับ เพราะมันจะส่งผลให้คุณป่วยง่าย เป็นภูมิแพ้ มีปัญหาสิว ผิวหนังอักเสบ หรือแม้กระทั่งส่งผลต่อสารเคมีในสมองทำให้อารมณ์ของคุณแปรปรวน มันเหมือนมีสงครามกลางเมืองเกิดขึ้นในร่างกายของคุณตลอดเวลาเลยครับ แล้วจะเพิ่มกองทัพฝ่ายดีได้อย่างไร ง่ายมากครับ เราต้องส่งเสบียงให้ทหารของเรา อย่างแรกคือ เติมโปรไบโอติก หรือก็คือแบคทีเรียตัวดีโดยตรงเลยครับ หาได้จากของหมักดอง เช่น โยเกิร์ตรสธรรมชาติ กิมจิ หรือคอมบูชา อย่างที่ สอง คือให้อาหารทหารของเราด้วยพรีไบโอติก ซึ่งก็คือใยอาหารที่มีอยู่ในผักผลไม้ต่างๆ เช่น กล้วย หัวหอมใหญ่ กระเทียม และหน่อไม้ฝรั่ง อย่ามองข้ามสุขภาพของกองทัพในลำไส้ของคุณนะครับ เพราะมันคือจุดเริ่มต้นของสุขภาพดี ทั้งร่างกายและจิตใจ ถ้าชอบสาระดีๆ แบบนี้ ฝากกดติดตามและกดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันตอนหน้า สวัสดีครับ